สำหรับ EP ที่2นะครับเราก็จะพามาชมขั้นตอนการทำฐานรากนะครับ เบื้องต้นเราก็ค่อยดูหน้างานแล้วก็ ทำการทดสอบ ความหนาแน่นของชั้นดินนะครับโดยเราว่าจ้างวิทยาลัยเทคนิคสกลนครนะครับมาทดสอบ ขนาดความยาวของเข็มนะครับซึ่งผลปรากฏว่า มีความยาวอยู่ที่ 9-11 เมตรนะครับ จากนั้นเราก็ทำการตีผัง เพื่อปักตำแหน่งของเสาเข็มที่จะต้องตอกนะครับ เมื่อหน้างานพร้อมแล้วนะครับเราก็ดำเนินการสั่งเสาเข็มเข้ามาตอกให้แล้วเสร็จนะครับ สำหรับพิธียกเสาเอกเสาโทนะครับจะเป็นทางลูกค้า เป็นผู้กำหนดวันนะครับโดยดูฤกษ์งามยามดีของเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็นำพราหมณ์ มาทำ พิธีเพื่อเป็นสิริมงคลในการก่อสร้าง หลังจากเสร็จพิธีนะครับต่อไปก็เป็นการทำ ฐานรากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
วันนี้มาดูหน้างานครับเท ฟุตติ้ง บริเวณนี้ ดินเต็ม น้ำเต็มครับ ทำงานค่อนข้างลำบากนะครับสำหรับ ขั้นตอนนี้เนื่องจากเราขุดดินไป ลึกมากนะครับ แต่ทุก ตอม่อจะอยู่ เหนือหัวเสาเข็มหมดเลยนะครับ อันนี้ footing อยู่ที่60 คูณ 60นะครับ เนี่ยครับเทแบบนี้อันนี้จะใช้ไดโวดูด เสร็จเรียบร้อยที่เหลือก็จะเหลือ เทตอม่อต่อไปครับ
สำหรับขั้นตอนการเทเสาตอม่อนะครับแล้วก็ทำการ ดึงเอ็นนะครับตั้งศูนย์นะครับให้มันอยู่ในกึ่งกลางเสานะครับจากนั้นก็ทำการ เทเสาตามปกตินะครับอุปสรรคใหญ่ของ การเทเสาตอม่อในครั้งนี้ก็คือฝนนะครับเราต้องรอให้ฝนหยุดตกนะครับแล้วก็ดำเนินการเทจากนั้นแล้วก็เก็บแบบส่ง ทาง ร้านเช่าแบบต่อไปครับ
สำหรับ ใครที่ สนใจผมจะทำคลิป ให้ชม ทีละ step ทีละ step เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ สวัสดีครับ